อ้าวเต็มตัวออกบนลอยครับทีมงาน ไปครับออกบนปลากระเตยกันครับ เตรียมตัวกันครับ ไม่มีเดี๋ยวไปลุ้นกัน ว่าจะได้เห็นตัวหรือเปล่า ไปครับ ไปครับออกทีมงานครับ ทีมงานออกบนลอยครับ เดินทางครับ ไปเกาะหลามครับ นี่ครับ บรรยากาศ ไปวางอวนครับนู่นครับกลางช่องโน้น ไปครับกำลัง ไปหาน้ำขุ่นหาปลากระเตย ฝนก็ตก ปลาก็ไม่ได้กัน จัมโบ้มาแล้วครับตัวหนึ่งตัวแรก ปลาใหญ่ เตยกระเตย โอ้ตัวที่สองครับ ยกโชว์ได้ก่อน นี่เตยตัวที่สองครับ นี่ ปลาไซส์กิโลครับ ปลาไซครับ ตัวที่สาม ปลาไซ น้ำลง3ตัวครับ ปลาไซทั้งนั้น นึกว่าแห้วแล้ว มารอลุ้นน้ำหัวค่ำกันจะมีตัวหรือเปล่า ตัวสวยๆ